สวัสดีค่ะโต๊ะกลางเซ็นจูรี่นะคะ วันนี้มาแบบพร้อมเปิดกล่องเลยนะคะ สินค้าเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ มีหลายชิ้นหลายแบบเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาหยิบจากกล่องให้ได้ชมกันทีละเส้นเลยนะคะ วันนี้น้ำหนักทองที่นำมาให้ชมนะคะ เป็นน้ำหนักทองหนึ่งบาทนะคะ ส่วนลายแรกของเรานะคะ เป็นลายรวงข้าวนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นจี้หัวใจด้านล่างนะคะ ลายนี้เนี่ยเพิ่งมาเลยนะคะ สวยมากๆเลยอ่าเดี๋ยวลองใส่ให้ดูนะคะ ความยาวก็อยู่ที่ สิบหกจุดห้า ถึง สิบเจ็ด นะคะ ใส่ได้พอดีเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ส่วนลายถัดมานะคะ เป็นลายเม็ดข้าวโพดนะคะ อันนี้เป็นแบบว่าเม็ดข้าวโพดล้วนทั้งเส้นเลยนะคะ แล้วก็จะมีตุ้งติ้งเป็นงานหัวใจนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ แบบนี้นะคะ มีทั้งหมดสามแบบนะคะ มีเป็นงาน แบบแต่งตรงกลางด้วยลูกตุ้มนะคะ แล้วก็ด้วยลายมีนานะคะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นงาน ถุงทองกับกิมตุ้งนะคะ ตัวเส้นเป็นลายเม็ดข้าวโพดเช่นเดียวกันนะคะ สามลายนี้เดี๋ยวจะลองใส่ทีละเส้นให้ได้ชมกันนะคะ อันนี้จะเป็นงานตุ้งติ้งนะคะ เป็นแบบ กิมตุ้งกับถุงทองนะคะ งานขายดีเช่นเดียวกันนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ อยากให้ท่านผู้ชมลองใส่กันดูนะคะ ส่วนลายถัดมานะคะ จะเป็นงานแบบแต่งลวดลายตรงกลางนะคะ สวยงามไม่แพ้กันนะคะ นี่ค่ะ ลายถัดมานะคะ เส้นนี้นะคะก็จะเป็นงานแบบว่า พิกุลล้วนนะคะ ถ้าท่านใดที่ไม่ชอบแบบว่าแต่งเยอะเกินไปประมาณนี้กำลังพอดีเลยค่ะ ลายถัดมานะคะเป็นงานเม็ดพริกไทยแต่งตรงกลางนะคะ แล้วก็ตัวเส้นเนี่ย เป็นลายมีนานะคะ ลายมีนานะคะ นี่ สวยงามมากๆเลยนะคะ เส้นนี้ก็จะโปร่งหน่อยนะคะ การใช้งานก็ปานกลางนะคะ ไม่ถือกับว่าโปร่งมากนะคะ ใส่กำลังสวยพอดีกับข้อมือเลยนะคะ มีหัวใจเล็กๆตรงกลางด้านล่างนะคะ ส่วนลายนี้นะคะ เป็นลายยอดฮิตของที่ร้านเลยนะคะ เป็นลายหกเสาโปร่งนะคะ เป็นงานหัวใจดาวแต่งตรงกลางนะคะ ดูสวยงามและโดดเด่นเหมือนกันนะคะ อันนี้ความยาวก็อยู่ที่ สิบห้าจุดห้า นะคะ จริงๆมีหลายความยาวมากๆเลยนะคะ ลายนี้นะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ว่าต้องการความยาวเท่าไหร่นะคะ ส่วนลายนี้นะคะ เป็นลายกระดูกมังกรนะคะ มีหัวใจดาวตรงกลางนะคะ ลายนี้ก็สวยไม่แพ้กันนะคะะเดี๋ยวมาลองใส่ดูนะคะ โอ้โห ใส่ออกมาแล้วเนี่ยสวยจริงๆนะคะ อยากให้มาลองใส่กันดูก่อนนะคะ ถ้าสนใจก็สามารถแคปรูปนะคะ ได้ทุกชิ้นเลยนะคะ แล้วก็ทักหาน้องแอดมินได้เลยค่ะ งานแบบหัวใจดาวนะคะ มีหลายแบบมากๆเลยนะคะ ส่วนเส้นนี้นะคะ เป็นลายผ่าหวายนะคะ เดี๋ยวให้ดูอีกเส้นหนึ่งนะคะ ลายนี้จะเป็นลายผ่าหวายนะคะ ตัวเส้นค่อนข้างแข็งแรงมากๆเลยนะคะ ถ้าเน้นการใช้งานลายนี้เนี่ยแนะนำเลยนะคะ นี่แล้วก็ตรงกลางเป็นงานหัวใจดาวนะคะ ลายน่ารักมากๆเลยค่ะ ส่วนลายนี้นะคะเป็นงานแบบห่วงนะคะ ดูเก๋ไก๋นะคะ นี่ยังไม่เคยเห็นเลยนะคะ ลายนี้เพิ่งมาเหมือนกันนะคะอ่าเวลาเราใส่แล้วก็จะประมาณนี้นะคะ การใช้งานก็คงทนเช่นเดียวกันนะคะ สวยงามมากๆเลย น้ำหนักทองหนึ่งบาทนะคะ นี่สนใจก็แคปรูปทักหาน้องแอดมินได้เลยค่ะ ลายนี้เนี่ยนะคะสวยงามมากๆเลยนะคะ มีเป็นงานแต่งตรงกลางนะคะ แล้วก็มีตัดลายด้วยลายมีนานะคะ อันนี้ใส่แล้วจะเต็มข้อมือพอดีเลย มีทั้งน้ำหนักหนึ่งบาท สองบาท สามบาทเลยนะคะ ลายนี้สวยมากๆเลย อันนี้ความยาวอยู่ที่ สิบห้าจุดห้า ถึง สิบหก ใส่ได้นะคะ เรามาดูงานตุ้งติ้งกันบ้างดีกว่านะคะ อันนี้เป็นพวงองุ่นนะคะ ตัวเส้นค่อนข้างแข็งแรงนะคะ เป็นลายผ่าหวายนะคะ อันนี้เป็นงานพวงองุ่นน่ารักมากๆเลย มีเป็นสร้อยคอ น้ำหนักทองสองบาทนะคะ เป็นงานเซ็ตก็มีนะคะ นี่เวลาใส่ออกมาแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ พวงองุ่นค่อนข้างน่ารักมากๆเลยนะคะ ความยาวก็ประมาณ สิบเจ็ดจุดห้า นะคะ เส้นนี้นะคะ ส่วนลายนี้นะคะเป็นงานประคำพ่นทรายนะคะ มีตัดลายด้วยลายมีนานะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีหัวใจห้อยด้านล่างนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปิดคลิปนี้ด้วยลายนี้กันดีกว่านะคะอ่าน้องลองใส่ให้ดูนะคะ นี่สนใจลายไหนนะคะ สามารถทัก inbox ได้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะที่รับชมคลิปนะคะ ถ้าถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ